กูกด alternate ติ๊กไม่ได้วะมันติ๊กตัวไหนวะ
แซมแซมคนละเกมแซม
ติ๊กอยู่ตรงเนี้ย
แซมคนละเกมแซมวันเนี้ย
ลงไหนอะ ที วี station ปะทีวีปะเกมนี้มันสไลด์ได้ป่าวะ
ดีกว่า
มันมี heartbeat ป่าวะเกมเนี้ยเฮียมึงซื้อให้กูด้วยซื้อเกิดให้กูด้วย
ไม่ใช่ไม่ได้แซมเกมนี้ไม่มีซื้อเกิดแซม
อันนี้คือตายคือตายเลยเหรอ
ดอ
ได้ตายเลย
โอ้โหเจอ
อะไรดิ
มึงทำทุกเกมเหมือนคอมพิวตี้ไม่ได้นะแซม
ไปลงฝั่งนู้นไปลงฝั่งนู้นไปลงฝั่งนู้นเลย
โอ้ยช่วยกูด้วยช่วยกูด้วยกูติดบนเสาอากาศ
ลงฝั่งนู้นเลย
เคยเคยเคย
กูอยากได้ยามากเลยตอนนี้
เข้ามาเข้ามาเข้ามา
กิ้งมันลงได้ใช่ปะ
เมื่อกี้กูรอรับอยู่นี่นี่กิ้งมาตรงเหล็กนี้เหล็ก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 นี้
มอนมอนเกมนี้ระเบิดระเบิดไม่มีผลกับเพื่อน
เฮ้ยเออว่ะ
อยู่เลย
เฮ้ย
เออจริงว่าตังกูเชื่อมึงแล้ว
เสียกูออกเลย นั่งกระบะเป็นไซต์งานก่อสร้างเลย
เอ้ยดูกูบด
เฮ้ย อย่านะจ้าอย่า
กูว่าได้ข่าวว่าเกมนี้ยิงเพื่อนได้ใช่ไหม
ใช่เกมด้วย
เดี๋ยวเรา
โอ้ยคนอย่างเยอะเลยชิบหาย
เชีย
กูกูกูคือแบบเก็บปืนให้
โอ้ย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 
ช่วยแล้ว
ยกปืนให้เวลตันอ่ะ
ช่วยแล้ว
สองสองศพกูเลยมันรู้อยู่
ไอ้มอนจอ
ชาร์จ
จอ stream มึงจอดำวะ
ชาร์จ
ใช่เหรอ
เออ มันหมุนนะอ๋อหาย
เออได้ได้
อ่ะ
แล้ว
อ้าว
ยิงกูล้มไป
นี่มันต้อง stream แบบนี้
มึงวิ่งมาผ่านหน้ากูทำไม
ตรงไหนอะมันไม่มีตรงนั้นมันหุ่นไม่ใช่เหรอ
กู
มันหุ่น
กูยิงหุ่นไม่มีใครเห็นใช่ไหม
กูเห็นกูเห็น
จ้าบเกินแล้ว
แบนเดด
ไหนอะ
เอ้ย จะจะหยุดทำไมเนี่ย
เฮีย
ต่อไป
ตกใจ
เฉยนึกว่าจะได้แล้ว
มึงปาแบบปาปาแอปเปิลชนกันกลางอากาศได้ปะ ปาใส่หน้านะกิ้งหนึ่งสองสาม เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยได้ได้
เฮ้ยได้ เฮ้ยได้
ได้เหรอ
เฮ้ยเฮ้ยกูอยากลองกูอยากลองอีกอันอีกอันนึงกูอยากลองอีกอันนึงแต่อยู่นี่นี่อยู่
ได้ได้ได้
ไม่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 
นี่
Why are we still here? Just to suffer? Every night, I can feel my
อุ้ยเด้งเด้งหัวเด้งหัว
เอาไปไปไปมันต้องบอก
หนึ่ง สอง
กดค้างไว้หนึ่งสองสาม
สาม
ปากันไม่โดนอ่ะ
เอานะหนึ่งสองสาม
มึงปา
หนึ่งสามเอาเลย นับสามนะสาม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  เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวออกออกออกเดี๋ยวเอาแอปเปิลใหม่แอปเปิลใหม่
เฮ้ยตรงนี้มีศพตรงนี้มีศพ
เฮ้ย
เอาแล้วไง
เอาเลยกินเลยกินเลย
กูเลย What the fuck
โอ้ชิบหายกลัวไม่ได้นอนเลย <laughs> ผ่านไปหนึ่งปีไอ้เหี้ย
ยังนั่งเล่นกันอยู่เลยอ่ะ
เคมันเผามึงด้วยไอ้เออแล้วมันก็ตายด้วยว่าแต่ฟัก
ใส่กระสุนก่อนมั้ย
ไอ้มีคนเอารถกูไปอ่ะมีคนเรียบใส่กูอ่ะแต้ม
จริงเหรอ
จริงจริง
อยู่ตรงนั้นเหรอ
ล้มหนึ่งล้มหนึ่ง
นี่โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
Fuck it.
ยิงโดนเฉยเลยกูตั้งใจยิงให้ไม่โดน
อยู่ไหนวะอยู่ไหน
เอาเลยแซมเอาเลยแซม
มันอยู่ไหน
จริงเลยกันวะ
โอ้ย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 อย่าซ้ำนะอย่าซ้ำอย่าซ้ำ
เฮ้ยไอ้เหี้ยคุยก่อก่อเยอะโห
วิ่งไปแซมวิ่งไปมันลุกไปเอาแน่มันลุกมาเอาแน่
เฮ้ยกูไม่ทำไอ้เหี้ยกูไม่ทำคนเจ็บ
บ้าแล้ว
มึงดูนะ
อ้าว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มึงดูมึงดูดิไอ้แพมเจ็บขนาดนั้นยังไม่เป็นอะไรอ่ะมึงดูดิถ้าเมื่อกี้กูไม่ออกไปตายนะมันก็แบบจะเหลือกระสุนนะแล้วมันก็ยิงพวกมึงอ่ะ
จริงจริงจริงเมื่อกี้มันเสียสละเลย
อืมกูเลยแบบเฮ้ย พอกูแบบกูได้คิดได้ปุ๊บกูแบบเฮ้ยเหี้ยกูออกไปให้มันยิงเล่นๆดีกว่า
เฮ้ยเอามีใครเอาคอสโบหรือเปล่า
โอเคไม่มีใครฟังกูแล้วตอนนี้ทุกคนผมจะแถบคอสโบ
ฟังกูฟังอยู่ฟัง กูก็เสียสละกูก็เสียสละ
เออแล้วแบบ
กูเป็นคนมอง
เราใช่เราคือแบบเราคือผู้เสียสละที่แท้จริงที่ทั้งกว้างไม่มียางงเว้ย
เอามึงเอากูมีกูมีกูมีเอาเปล่า
เอาเอาเอากูเอาหมดอะช่วงเนี้ย
อ่าห้าสิบห้าสิบกระสุน
เอาวะเท่กันวะ
มึงเอากระสุนอะไรอะ